สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม CookieRun Tower of Adventure กันนะครับก็เดี๋ยว ในคลิปนี้นะครับได้เวลาแล้วนะครับที่ ไอ ดี รองของเรา <laughs> จะได้เปิดกาชานะฮะอ่ากันสักทีหลังจากที่อ่าเราดองมาค่อนข้างนานนะครับก็จะได้เปิดกันแล้วนะครับก็เกมนะครับมีการแจกนะครับเพชรนะ หนึ่งพัน นะครับก็คือฉลองครบรอบสี่ล้านดาวน์โหลดนะครับจะแจกด้วยกันทั้งหมดสามครั้งนะอันที่ผมอ่านจากประกาศนะครับอ่าแจกด้วยกันทั้งหมดสามครั้งนะครับก็คือสามวันนะครับ รวมทั้งหมดวันละพันก็คือเป็น สามพัน นั่นเองเพราะฉะนั้น อย่าลืมเข้ามารับเพชรกันด้วยนะครับอ่ะอันนี้ก็จะเป็นรางวัลนะครับที่เราสะสมนะครับโกโก้ย้อนหลังนะฮะ ไอ ดี หลักเปิดไปแล้วนะครับก็ได้ของทองมาสามชิ้นเดี๋ยวจะแปะรูปไว้ให้นะอันนี้เป็น ไอ ดี รองได้มาแค่สองอันนะฮะ อ่าและก่อนที่จะไปนะครับผมมีโค้ดนะครับมาแจกนะครับเป็นโค้ด หนึ่งพัน เพชรเนาะอ่ะก็เดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้นะครับให้ทุกคนนะครับเข้าลิงก์นะเข้าลิงก์โค้ดมาเนาะอ่าแล้วก็พิมพ์ไปว่า เอส วี เอ็น นะฮะอ่าอันนี้ก็คือเป็น ไอ ดี ของเรา เอส วี เอ็น เอ็กซ์ เอฟ นะฮะอ่า เอส วี เอ็น เอ็กซ์ เอฟ ห้าสี่ศูนย์สอง อ่าเป็นโค้ดอันนี้นะ S O F R E H H R Lemon นะครับแล้วก็ Z E S T นะครับ อ่าพอกดปุ๊บนะครับก็ จะเด้งเข้ามานะครับอีก หนึ่งพัน นะครับนี่ครับ หนึ่งพัน เพชรอ่าก็ไปเกาะกันนะครับผมขอรับทีเดียวเลยแล้วกันเนาะ อ่า ไปเดี๋ยวเรามาเปิดกันนะครับก็น่าจะได้เห็นอัปเดตช่วงเช้ากันไปแล้วนะครับว่ามีกิจกรรมอะไรเข้ามาบ้างนะครับก็ ไอ ดี นี้คือมันต้องเปิดละนะฮะก็ ผมไปดูตามกลุ่มนะครับแล้วก็ได้ลองจับเองเนาะผมก็เห็นว่าตัวเลมอนเนี่ยเขาอ่าค่อนข้างมีความเปราะเนาะอ่าอย่างตัวเลมอนเนี่ย ดูมีความเปราะนะครับแล้ว ถ้าเทียบกับผมเนี่ยใครที่เล่นเข้าลายอยู่อย่างตัวผมเนี่ย ไอ ดี เนี่ยเล่นเข้าลายเป็นหลักอยู่เนาะอาจจะยังไม่จำเป็นต้องรีบก็ได้แต่ อ่าผมอยากเล่นไงเออผมอยากเล่นตัวนี้ก็เลยจะเปิดหานะครับเพราะว่ามันเป็นตัว แสงนะครับเออมันเป็นตัวแสงยิงไกลที่น่าสนใจเพราะว่าพ่อมดมันเป็นเวทมนต์เนาะอ่าแล้วก็ อ่าถ้าแสงตัวเก่งๆมันยังน้อยอ่ะนะครับมีพ่อมดเนี่ยเป็นเวทมนต์อันนี้ก็เป็นตัวยิงระยะไกลอันนี้ อ่าข้าวลายมันเป็นธาตุลมเนาะอ่าก็ คิดว่ายังไงก็มีประโยชน์เปิดมาเถอะนะครับอ่ะอันดับแรกเดี๋ยวมาเปิดตั๋วที่ดองมาต้องนานก่อนก็คือตั๋วรถไฟสีทองนะครับสามร้อยใบอย่างที่เราคาดนะฮะอย่างที่ผมคาดเลยว่าอ่าตัวเลมอนเนาะก็น่าจะเข้าตู้เลทให้เราได้ใช้ตั๋วรถไฟสีทองเปิดกันนะฮะและตั๋วรถไฟสีทองก็มีโอกาส drop ตัวเก่าๆด้วยนะครับผมรอเวลาที่จะเปิดมานานและ ไอ ดี นี้อ่ะอัดคลิปแล้วเนาะนึกว่ายังไม่ได้อัดคลิปอ่ามาถึงม่วงเลยครับรอบแรก มาดูกันว่าเลมอนมาเลยไหมอ่ามา ดูกัน ตั๋วทองรอบแรกจะออกเป็นเลมอนหรือเปล่า ดองไว้ต้องนาน โอ้มาถึงก็เป็นตัวนี่เลย อ่าพริกป่นอ่าผมมีเขาเรียกอะไรนะผมมีอุปกรณ์เขาอยู่อ่ะก็เดี๋ยวน่าจะได้ลองเล่นนะครับเป็นอุปกรณ์ทองเนาะ อ่า ก็เดี๋ยวน่าจะลองปั้นมาเล่นดูนะครับปั้นตัวใหม่ๆมาเล่นบ้างนะครับอ่ะเดี๋ยวมาเปิดกล่องไอ้นี่หน่อยการันตีแดงกับ ทองหน่อยนะครับเออผมได้มาสองกล่องไอดีหลักได้มาต้องห้ากล่องเนี่ยอ่ะไป โอ้ได้เป็นเสื้ออ่าเสื้อแสงเอาดีเราจะเล่นนะครับต้องการต่อเลยครับ โอ้ยดัมเบลของทอง <laughs> ออกเป็นดัมเบลนะครับโอ้โหเรียบร้อยเลยนะฮะดัมเบลออกมา อ่ะ ก็ได้เสื้อแสงมาหนึ่งตัวนะครับเดี๋ยวพาไปดูหน่อยสิอ่าได้เสื้อแสงก็ขาดเป็นกางเกงกับ หมวกนะครับอ่าที่อาจจะต้องหาอยู่แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเล่นเท่าที่มีแล้วดัมเบลมาทำไมก็ไม่รู้ไม่ได้เล่น <laughs> อ่าสุ่มกันต่อครับไป รอบที่สองม่วงอีกไหม โอเคนะครับไม่มาแล้ว <laughs> เงียบกริบนะฮะอ่ะเดี๋ยวลองดูนะเผื่อแบบ อ่าเขาเรียกนะเผื่อมันจะมีนะครับตรงนี้เนาะออกเป็นออร่าม่วงๆโหประตูบานเดียวน่าจะหมดสิทธิ์ข้ามไปเลย อ่าคุกกี้แปรธาตุ ไอดีนี้ยังไม่ได้เปิดไงนะครับก็เลยตัวพวกนี้ก็ยังเพิ่งจะได้มาเล่นนะครับ อ่ะลุยกันต่อครับไป โอ้โหเรียบร้อยครับ เฮ้ยแต่มันเป็นสีแปลกๆนะเหมือนจะได้หรือเปล่า โอเคน่าจะไม่ใช่น่าจะเป็นสีฟ้า อ่ะออกเป็นตัวอะไร ไม่มีม่วงเลยนะครับฟ้าล้วนๆเออเอาต่อครับลุย ตัวทองไม่ออกเลยโอ้โหนี่ รอบแรกออก epic สามรอบแล้วสุ่มไม่ได้ epic เลยอ่ะเออ อ่ะต่อครับ ไปโอ้ออกหน่อยดิเออ นะครับล็อกสตาร์ก็ได้นะเออล็อกสตาร์ตัวอะไรเงี้ยมาหน่อย มา ตัวใหม่เลยก็ได้นะเลมอนโอ้ยหลุด rate ออกนี่ไง บอกแล้วนะครับไม่จำเป็นจะต้องไปใช้ตัวม่วงเปิดมาแล้วผมเห็นธนูผมรู้เลย มาแล้วฮะหลุด rate ออกมาแล้วครับตัวเลมอนโอ้โหสวยงาม สวยงามสวยงามเลยแล้วก็ได้เศษนะครับของคุกกี้พ่อมดนะฮะอ่าแต่ได้เลมอนมาแล้วนะครับอ่ะลุยกันต่อนะ ไป โอ้โหไม่ออกนะครับ อ่ะนะครับอันนี้ก็เป็นฟ้าเนาะ โอ้โหอันนี้ก็ข้ามไปเลย นะครับ อ่ะลุยกันต่อ เราได้เรมอนมาหนึ่งตัวแล้วนะครับโอ้โห ไม่มาเลยวะ ข้ามไป อ่ะเดี๋ยวเปิด เปิดโอ้โหไม่มาเว้ย อ่ะได้เป็นเศษเลมอนมานะครับ อ่ะต่อครับ โอ้โหไม่มาฮะ <laughs> ไม่มา อ่ะ ไป โอ้โหไม่ออก อ่ะเดี๋ยวเปิดไปทีละใบนะครับ เผื่อจะออกมานะครับให้มันเหลือเศษพอดีเดี๋ยวเราไปเปิด artifact กันนะครับสลับกันหน่อยเพราะว่ามันเกลือเหลือเกิน <laughs> อ่ะมาลุ้นทางด้าน artifact กันบ้างนะครับมีอยู่สองร้อยนะครับ เออออกมั้งไหมอ่าอันแรกก็เกลือเลย <laughs> อันแรกมาก็เรียบร้อยนะครับอ่ะต่อครับ ปึ๊บ ม่วงออกไหมม่วง โอเคเกลือครับ โหเกลือจัดเลยอ่ะต่อฮะ มา มาแล้วครับม่วงโอเค ออกเป็นอะไร การ์ดใหม่ของเลมอนหรือเปล่ามา ปั๊บ โอ้โหออกเป็นซอสพริกนะครับการ์ดซอสพริก โอเคนะครับซอสพริกก็ซอสพริก <laughs> มาอีก โอ้โหเกลือแล้วว่ะ artifact นี่จะค่อนข้างยากหน่อยนะทุกคนนะ ปั๊บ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 มา โอ้โหไม่ออกว่ะ เอาต่อครับ ลุย ม่วงหน่อย โอ้โหไม่ม่วงเลยอ่ะแสงสีฟ้าอย่างเดียวเลยอ่ะ ไป โอ้โหสีฟ้าอีกแล้ว <laughs> โอ้ย artifact มันออกยากขนาดเลยเหรอไป ม่วงมาเออ นั่นแหละพ่อมดต้องหน้าอย่างนี้ ไปลุ้นกันครับเป็นอะไร เลมอนเปล่า โอ้ยเป็น rockstar อ่ะได้อยู่นะครับ rockstar เรามีตัวอยู่ได้ใช้การเขา ต่อครับ ม่วงไหม โอ้โหออกมาเป็น สีฟ้านี่ฮะโอ้เรียบร้อยเลย ป๊าบสีฟ้าอีกแล้วมั้งดูแล้ว โอเคฟ้าอีกแล้ว อ่ะอีกยี่สิบห้ารอบนะครับไป โอ้ดองมาต้องเกือบสองอาทิตย์อะเออออกหน่อยดีเออ ดองมาสองอาทิตย์นะ เพื่ออัปเดตสิบเจ็ดเนี่ย โอ้โหการ rockstar โอ้ยการล็อกสตาร์ซ้ำนะฮะอ่ะต่อ โอเค ดองมาเป็นสองอาทิตย์นะฮะสิบสี่วัน โอเคโอ้โหเกลือจัดเลยวะอ่ะ มา เดี๋ยวเราไปเปิด คุกกี้กันต่อนะครับโอ้โหนะครับเพิ่งได้เลมอนมาตัวเดียวเองนะครับ ไป ไม่หลุดตัวอื่นเลยอ่ะจะการันตีแล้วเนี่ย เออ หลุดตัวอื่นหน่อยดิ โอ้โห ไม่มาเลยครับผมต่อครับ ไป โอ้โหแก๊ปอย่างนี้ เอาการันตีไปกินเลย <laughs> เอา มาโอ้โคตรเกลือ อ่ะ อ่ะกดไปเลยแล้วกันเนาะ ยังไงก็ได้แหละการันตีนะครับแต่จะได้ตัวอะไรเดี๋ยวมารอดู เลมอนไหมเออ มาครับ เลมอนหรือเปล่า มายังไง เอ้ยเข้าลายโอเค โอ้ยเข้าลายผมไม่อยากเล่นนะอยากเล่นเลมอนน่ะโอ้โห อ่ะเข้าลายมาก็มาทำดาวครับได้อยู่ ต่อครับ ไป เออต้องอย่างนี้นะครับต้องออกหน่อย มาครับเลมอน เลมอนเลมอนเลมอนหน่อยเลมอนหน่อย เลมอนมา ธนู โอ้โหตัวครีมโซดา อืม ครีมโซดาออกครับผม เรียบร้อยฮะครีมโซดามาอ่าต่อครับ แก๊กโอ้โหไม่แก๊กเลย ตั๋วทองไม่ออกเลยนะตั๋วทองอ่ะโอ้โห กิฟ <laughs> ตั๋วทอง กึกโอเค <laughs> ตั๋วทองมาโอ้ดองมา สองสัปดาห์โอ้โห คืออะไรครับเนี่ยนี่เราดองมาสองสัปดาห์นะเนี่ยไป เออโอเค อ่ะเก้าสิบใบสุดท้าย โอ้โห รสชาติแห่งการเกลือ <laughs> โอ้ยดองมาสองสัปดาห์นะครับโอ้โห ก็จะเกินไปแล้วนะ อ่ะ โอ้โหฟาดการันตีจนได้นะฮะ ออกยากมากครับผมนะที่เหลือออกเกลือหมดเลย <laughs> มาครับ เป็นอะไร เลมอนหรือเปล่าออกเป็นทุเรียนโอ้จบเลยฮะโอ้โห มันก็ค่อนข้างยากเนาะมันไม่ใช่ตู้ buff อะครับไม่ใช่ตู้การันตีของเขาอะเนาะ เออ อ่ะได้มาเดี๋ยวเก็บไว้เล่นครับทุเรียนอ่ะ อีก สี่สิบใบ อ่าเราไปกดใบหนึ่งเฉยเลย <laughs> อ่ะ โอ้โหเกลือนะอ้าวไป แก๊กหน่อย เอ้ยปิดท้ายหน่อยดิเลมอนปิดท้ายยังดีนะ เออปิดท้ายเลมอนหน่อย โอ้โหสุ่มขนาดนี้แล้วปิดท้ายหน่อย มา มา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  มาครับ ขอเป็นเลมอนหลุดมา ปั้งโอ้กล้วย กล้วยโอ้ โอ้โหกล้วยแล้วก็เศษ อ่ะต่อด้วย artifact ครับ ไปเลยแบบเร็วๆเลยนะฮะตอนนี้แบบหัวเริ่มอุ่นละไม่ได้อะไรเลย นะ เออ artifact เลมอนมาแล้วครับผมมาอีกสวย อะไร โอ้โหเป็นการ์ด dark choc นะฮะไม่ได้ใช้อะดิ ต่อครับ แบบเร็วๆ โอเค ก็ของฟรีนะที่เราดองมาได้ตัวเลมอนมาหนึ่งได้การ์ดมาหนึ่งแล้วนะครับถามว่าคุ้มไหมมันก็ มันก็ มันก็มีโอกาสตาม rate ดีกว่าเออผมก็ยังเกลือเอ้าโหการ์ดมาสองว่ะสวย ต่อครับ กดข้ามแล้วมันออกรัวๆเว้ย การ์ดสองดาวแล้วตอนนี้ เดี๋ยวลุ้นอีกการ์ดออกอีกไหม <laughs> เอ้ยได้เป็นของตัวไอ้พริกพริกป่น โอเคนะเหมือนเราจะได้การ์ดมาทั้งหมดสองดาวนะสำหรับการ์ดเลมอน โอเคซอสพริกเฮ้ยมาอีกว่ะ เฮ้ยไม่การ์ดมันดีกว่าคุกกี้วะ โอ้พ่อมดนะอ่ะ ได้อยู่ครับได้การ์ดมาสอง อ่ะเดี๋ยวไปเราไปดู quest กันนิดนึงนะ อ่า แล้วก็กิจเช็คชื่อ มันจะมีสมุดใช่ไหมอ่าเราสุ่มตรงนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาลุ้นตรงนี้กันนิดหน่อยแล้วกัน ว่าจะได้การ์ดอะไรนะครับมา ชึบโอ้โหกล้วย เลมอนมีโอกาสออกไหมโอ้โห dark choco แล้วก็หกอันอ่ะเพชรมาอีก artifact มาอีกเล็กเล็กน้อยนะครับ โอเค สุ่มได้อีกไหม อ่าได้แปดอ่ะเดี๋ยวค่อยสุ่มแล้วกันมาเดี๋ยวเรามาสุ่มตรงนี้กันต่อนะครับอ่าก็ล่าการ์ด ไปเลย ไปครับ โอ้โห ไม่มาว่ะ ไม่ออกนะฮะ ต่อครับ ไป โอ้โห ไม่ได้ว่ะ ต่อครับ มา มาหน่อย ม่วงมา เออ ขอเป็นการ์ดของเลมอนมา น่าจะใบเดียวนะครับ การ์ดเลมอนมา เออ สวยงามนะฮะ โอเคเหลืออีกสองรอบ ไป ปั๊บ ม่วงมา โอ้โห ฟ้าแล้วว่ะ จบเลย อ่ะสิบสุดท้ายครับ <laughs> ม่วงมา ชึบ ม่วง ออกมาเธอ โอ้ ไม่มานะครับผม อ่ะ ก็ได้การ์ดมา อ่ะ มาทางด้านตัวละครกันบ้างนะครับ มาครับ ตัวละครยังได้ดาวเดียวอยู่เลย โอ้โห เอาสุดครับ ตัวละครเอาสุด บอกแค่นั้น โห อันนี้คือเกลือเนาะ เฮ้ย มาหน่อยดีตัวละคร การ์ดทองไม่ออกเลย โอ้โห แต่ชิ้นส่วนมาอยู่นะ แต่อยากได้ตัวละครอะ เกลือไปเปล่าฮัลโหล เอาต่อครับ โอ้ย เฮ้ย ตู้มเกลือไปวะเนี่ย <laughs> เอ้ย อะไรวะ การันตีเหรอ โอ้หนึ่งเก็บการันตี อ่ะ เดี๋ยวมาแลกตรงนี้ก่อนนะ อ่า เขาเรียกอะไรนะ มันจะมี ให้เราแลก อ่า ไอ้ตรงนี้ปะอ่า แลกมาเก้าอันก่อน อ่า เพราะว่าเรามีตั๋วอยู่หนึ่งใบนี่ครับ โอ้โห เลมอน เฮ้ย อะไรเนี่ย เกิดอะไรขึ้น นี่จะให้เราการันตีเหรอเนี่ย โอ้โห เกม <laughs> เกม ไป ได้แน่นอนรอบนี้การันตีแล้วเนี่ย ฮะ ได้ยังไงก็ได้ เออ นึกว่าจะไม่ออก มันไม่มีไอ้นั่นมาเลยอะ สีทองทองแก๊บแก๊บอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ ได้มาอีกหนึ่งครับ อ่ะ ล่าต่อครับ ทำดาวหน่อย เออ ต้องอย่างนี้ดิ มันต้องให้ใช้เพชร ตั๋วไม่ค่อยออก ต้องให้ใช้เพชร ลุ้นให้ออกเป็นเลมอนครับ พอ มาครับ เลมอนมา เออ สวยงาม นั่นแหละ สวยนะครับ ตอนนี้ อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวผมไปทำก่อนว่าผมขาดกี่ตัว เราได้การ์ดมาสามนะฮะ โอเค การ์ดสามนี่ก็ผมว่าได้แล้วนะ มันก็เป็นเปอร์เซ็นต์ที่มันโอเคแล้วอ่ะ เออ อ่า แล้วก็เลมอนใช่ไหม เลมอน เลมอน หนึ่ง โอเค แล้วก็ต่อด้วยเลมอนสองนะฮะ อ่า โอเค ถ้าเราจะทำสี่ โอ้โห ผมขาดเยอะอยู่เหมือนกันนะ เอ่อ ขาดอีกประมาณสามสิบ โอ้โห เยอะเลยหรอ เป็น เป็นร้อยเศษเลยอะ ถ้าจะทำห้า <laughs> อ่ะ เดี๋ยวรับกิจกรรมมาก่อน เออ เยอะ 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 ขาดเยอะนะ อ่ะ สุ่มต่อ อาร์ติแฟกต์จัดไปอีกสิบ เลมอนมา ปั๊บ เออ เดี๋ยวแหละการ์ดออกแน่นอน เลมอนมา การเลมอนชัวร์ โอ้โห ล็อกสตาร์ การล็อกสตาร์ออกเฉยเลยอะไรวะ งงไปหมดละ <laughs> การล็อกสตาร์มาทำไม อ่ะ โอเคไป สุ่มกันต่อครับ ยังต้องการตัวละครอยู่ น่าจะได้แค่สี่ดาวนะ ผมดูแล้วนะครับ ต่อครับ ปั๊บ โอ้โห เกลือ ไป โอ้โห ไม่ออกอะไรเลยอะ อะไรวะ ไปครับ อือหือ เจ็บจี๊ด ไป โอ้โห เอ้ย ออก โอ้ ล็อกโลเบบี้ อ่ะ ได้อยู่ เอ้ย โอ้ สวย เออ มันต้องอย่างนี้ดิ ได้สองตัวครับ เออ ล็อก ล็อกแอนด์โลนะฮะ ล็อกเบบี้ ต่อ ไป ชึบ อื้อหือ ไม่มาฮะ ต่อครับ ไป โอ้โห ไม่ได้วะ เฮ้ย สวย นั่นแหละ แล้วก็ เอ้ย เดี๋ยวเราดูก่อนไหมว่าเราขาดเท่าไหร่วะ ก่อนนะ อ่า ตอนนี้เราได้สี่ละ สี่ดาวละ โอ้ เราจะทำห้าดาวมันเท่าไหร่วะเนี่ย ใช้เยอะจังวะ <laughs> เอ่อ ขาดอีกเท่าไหร่อ่ะ ขาดอีกเอ้ยไม่เยอะขาดอีกหนึ่งตัวใช่ไหม ขาดอีกหนึ่งตัวแล้วก็อีกเจ็ดเศษ น่าจะโอ้โหเราดองมาทำห้าดาวได้เลยเหรอวะ <laughs> อ่าถ้าทำห้าดาวได้ก็ดีนะครับอ่าไปลุยมาหน่อยเลมอนปั๊บ เลมอนมา โอ้ไม่ออกวะ ขาดเหมือนขาดอีกสองตัวนะเลมอน เอ้ย เลมอนมาหน่อย please เพชรจะหมดแล้วโอ้โห หมดแล้วเพชร ไปครับ ขาดเลมอนตัวเดียวอีกอ่ะ มาเถอะ มาเถอะเลมอน เลมอน เออไม่มาเลยนิ่งกิบเลยวะ อ่ะ โอ้โหเศษ <laughs> เอาหมดเนื้อหมดตัวแล้วครับผมนะโอ้โหหมดแล้วอ่ะไม่ได้นะฮะก็ ขาดอีกตัวนึงน่ะตัวประมาณสองเศษอ่ะก็เดี๋ยวเราเอายันการันตีเดี๋ยวค่อยไปหาเพชรหาอะไรเก็บเอา เออ โอ้โหไม่ได้นะฮะเลมอนไม่ได้ นะเอ้ยผมอยากได้อีกห้าร้อยว่ะมีหาจากตรงไหนได้ปะวะ <laughs> หาจากตรงไหนได้อีกห้าร้อย เอ้ยเหมือนจะได้อยู่นะตรงนี้สาม อ่าเราเพิ่งมาใช้คริสตัลไงเราดองมาเยอะ ถึงไหมถึงไหมถึงห้าร้อยเปล่า เหมือนจะถึงนะ อ่าโอเคเดี๋ยวเอาอีก สามพัน อีกรอบสุดท้ายส่งท้ายแล้วกันเนาะ อ่าโอเคพอดีเป๊ะอ่ะ คิดว่าเลมอนน่าจะออกนะไป ไม่กาทองด้วยเออสวย ปิดท้ายคลิปเลมอนห้าดาวไป เอาเศษเอ้ยผมน่าจะขาดเศษว่ะ ขาดเศษแน่เลยอะ โอ้ครีมโซดา มาทำไมอ่ะไม่เอาดิเลมอน โอ้โหว่าจะปิดสวยๆแล้ว <laughs> ครีมโซดาออกไม่เป็นไรเราเปิดอีกเท่าไหร่เนี่ยถึงจะได้เนี่ยเราต้องเก็บเพชรเท่าไหร่ เก็บเพชรอีกประมาณ เก้าพัน นะฮะก็ได้อยู่นะครับ เก้าพัน น่าจะประมาณสัปดาห์หนึ่งได้อยู่อ่ะเดี๋ยวเข้าลายสามดาวไปก่อน นะผมก็จะเปลี่ยนนะครับก็ไม่ได้เล่นเข้าลายเป็นหลักและ ไอ ดี นี้เพราะว่า ผมมี ไอ ดี เล่นเข้าลายเป็นหลักไปแล้วนะครับ อ่าก็อาจจะเล่นตัวรองส่วนตัวหลักเราก็จะปั้นทางด้านนี่เลยเลมอนนะฮะก็ขาดอีกหนึ่งตัวกับอีกประมาณสองเศษ ส่วนการ์ดสามดาวก็โอเคนะ เออถือว่าโอเค อ่ะ ปั้นกันนิดหน่อยแล้วกันนะ ไหนๆได้มาแล้วนะครับก็ผมว่า status พื้นฐานอัตรา cri เนี่ยเขาให้มาเยอะมากเลยนะสำหรับเลมอนอะ เยอะเยอะผมว่าให้มาเยอะจริง แบบเนี่ย ยี่สิบสอง เนี่ย เราอาจจะไปหาพวกค่าความเสียหาย critical ใส่เข้าไปเยอะๆอะไรเงี้ยเนาะ น่าจะดีนะครับ อ่ะ เอาไป เฮ้ย น่าจะขึ้น หกสิบ ได้เลยมั้งเนี่ย ได้ไหม อ่ะ ก็เดี๋ยวไปรับตรงนี้ก่อน อีกหนึ่งร้อย เอาแปดสิบนี่หว่า นึกว่าหนึ่งร้อย แล้วก็ ขาดเท่าไหร่นะครับ มีกล่องอยู่ อ่า ขาดอีกประมาณห้าร้อยนะครับ ห้าร้อย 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 อ่า ประมาณสิบอันนะฮะ อ่า โอเค ไปครับ เลมอน เอาสุดครับผม โอ้โห ขาดอีกยี่สิบ ขาดทำไมยี่สิบ ไป อันนี้คือเร่งรีบเนาะ เราไปเล่นเคลียร์ด่านก็ได้ แต่เราเรารีบไปหน่อย <laughs> ผลสรุปไม่ห้าดาวนะ ดองมาแต่ก็ได้สี่ดาวก็ถือว่าโอเคแล้ว คือผมเกลือไง ผมว่าเกลือนะ ตั๋วทองกับไอตัวไอ artifact ทองอ่ะ ผมคิดมันจะได้เยอะกว่านี้ด้วยซ้ำนะฮะ เกลือไปหน่อยนะครับ อ่ะ ก็ ถือว่าดีงามนะฮะ เหมือนไอ้นี่เราจะไม่พอด้วยอ่ะ จะอัพหกสิบให้ทุกคนดูได้ไหมเนี่ย ไม่พอวะ เอาทีเดียวเลยแล้วกันนะ ไป เออ ออกมาหน่อยนะ แล้วก็ อัพมา อ่า แล้วก็ขาดอีก เท่าไหร่ ขาดอีกเยอะอยู่ <laughs> เยอะอยู่ เยอะอยู่ มันเอากิจกรรมหัวใจเราใช้หมดแล้วเหรอ โอ้โห เรียบร้อยเลย อ่ะ งั้นก็เดี๋ยวขอจบไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะ ก็คือ เลมอนนะครับ ในคลิปนี้ได้ไป เอ่อ สี่ดาวนะครับ แล้วก็การ์ดประจำตัวเขาสามดาวนะครับ ก็ถือว่า เอ่อ มันก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันก็ไม่ค่อยสมหวังเท่าไหร่แล้วกันเนาะ ใช้คำนั้นดีกว่า <laughs> ก็จริงๆว่าหวังไว้เลยก็คือห้าดาวนะครับ เพราะว่าผมคิดว่ามันจะมีออกแบบหลุดสีทองมาเยอะอะไรอย่างงี้เนาะ ตั๋วทองก็ไม่ได้เลยนะครับ อ่ะ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะครับ ผมบ๊ายบาย สวัสดีครับ